สวัสดีครับ ตู่ธรรมทำโกโก้ครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมไทยคอฟฟี่โกโก้ครับกำลังเห็นสาวๆกำลังแกะ ผลสดโกโก้กันอยู่นี่ สาวๆนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในการชำนาญการแกะนะครับ การแกะหมักนะครับนี่ฮะ ผลสดโกโก้นำส่งขึ้นมานะครับ มีมาทุกวันนะครับ ทุกวันตอนนี้ผลสดของลูกสวนสวนที่ปลูกโกโก้นะครับนำส่งเข้ามาตลอดนะครับ ก็จะแกะลงแยกนะครับ ก็จะแยกคัดแยกนะครับ มีการคัดแยก ถ้าใครมาเยี่ยมชมตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ ฮะสิบเก้าธันวาคมเนาะนะครับสิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามใกล้วันสิ้นปีใหม่แล้วนะครับ ซึ่งบริษัทก็ได้ประกาศแล้วครับว่าจะหยุดวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สาม ธันวาคม ตอนนี้ผมต้องประกาศให้กับทางสวนต่างๆที่ส่งผลสดให้กับทางบริษัทอยู่นะตอนนี้นะครับ ในลูกสวนต่างๆนะครับ ให้ส่งผลสดเข้ามาถึงบริษัทก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ย้ำอีกครั้งนะครับ ส่งให้ถึงบริษัทก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าจะไม่มีสาวๆนั่งแกะหมักแล้วนะครับ เอ่อพอมาปุ๊บผมสดมันจะต้องนั่งอยู่ถึงวันที่สามนะครับ มันจะกองอยู่มันจะเน่าเสียนะครับ เพราะฉะนั้น ให้ส่งถึงวันที่ภายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม แล้วก็หลังจากนั้นก็คือต้อง ไปส่งอีกก็คือหลังวันให้มาถึงบริษัทหลังวันที่สามหรือวันที่สี่นะครับ วันที่สี่เปิดทำการนะครับ ของก็จะมาถึงนะครับ ของจะเดินทางมาถึงนะก็จะแกะหมักอย่างนี้อยู่นะครับ เปลือกโกโก้เยอะมาก อันนี้ก็ไปทำตากแห้งเพื่อที่จะเอาไปทำปุ๋ยนะครับ แล้วก็เอาไปทำรีไซเคิลในการกระบวนการต่างๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นปุ๋ยนะครับทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับนะฮะเยอะเต็มเลยนะฮะ เยอะไม่เยอะอยู่ที่ถุงครับ อันนี้ยังไม่เอาไปนะครับ แต่รอบละวันอยู่นะฮะนะครับ ก็จะแกะหมักเนี่ยถุงเนี่ยก็คือถุงที่ เปลือกโกโก้นะฮะเปลือกเปลือกที่ใช้แล้วนะ เปลือก เปลือกที่แก่แล้วไม่ใช่ใช้แล้ว แก่แล้วนะฮะนะ ผลสวยๆก็จะคัดออกมาครับ ไซส์ได้ขนาดก็จะฟักประมาณนี้ครับเห็นไหม มาครับ ใหญ่ไม่โตครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ หน้าผมเลยฮะเนี่ย นะฮะน้ำหนักใหญ่ๆก็จะคัดออกมาเพื่ออะไรครับ เมล็ดข้างในก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะเป็นคัดไซส์ออกไปนะครับ คัดคัดคัด มาก็ถึงก็จะมีการแผนกคัดก่อนนะครับ ผลเล็กผล เขียวอย่างเงี้ยฮะ ผมต้องย้ำอยู่เสมอ คนอยากเก็บได้น้ำหนักดีๆอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ บอกก่อนนะครับ ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยต้องคัดออกมาเนี่ยครับเนี่ยผลเสียผลทิ้งนะครับเนี่ยครับแก่เกินอะไรเงี้ยครับเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็น สวนทางไหนส่งมาให้นอนะครับ เจ้าของสวนนะครับ ฝากบอกครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่มีร่องเหลืองเลยนะครับ นะฮะเขียวเลยนะครับเนี่ยนะครับ เสียดายครับ ปล่อยให้มันสุกอีกสักประมาณสองสัปดาห์ไม่สายครับเพราะเราเปิดรอบการ ส่งอยู่ตลอดอยู่แล้ว อย่าเก็บดิบอย่างนี้มามันใช้ไม่ได้ เสียดาย เสียดายมากๆครับ ย้ำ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 เอาเดี๋ยวผมพาไปดู จะพาไปดูนะครับว่าไทยคอฟฟี่โกโก้มีอะไรบ้าง ผมพยายามทำคลิปให้สั้นที่สุดในการติดตาม อ่ะ ถามว่าต้นเสียบยอดมีไหมมีมาดูครับ นี่คือต้นเสียบยอดนะครับทำเก็บไว้ใน นะฮะ ลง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 เสียบนะครับก็คือว่าจะไม่มีแมลงเข้าไปยุ่งวุ่นวายในโรง พักต้นกล้านี้เลยนะครับมันเปิดเข้ามาฮะเนี่ยฮะ ต้นเสียบยอดเต็มเลยครับนะครับใครสั่งมาตอนนี้ก็ได้ครับต้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นเสียบยอดสายพันธุ์อะไรเขาระบุในป้ายมีทุกต้น ป้าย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  อ่ะ อย่างเงี้ยนะครับมีทุกต้นนะครับกำกับไว้ทุกต้นบ่งบอกสายพันธุ์การบ่งบอกถึงสายพันธุ์ได้นั่นคือมีมูลค่าเพิ่มของสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับปิดก่อนออกไป มาดูเลยครับไปเรื่อยครับนี่คือต้นแม่พันธุ์เราต้องใช้กิ่ง ของต้นแม่พันธุ์เหล่านี้นะครับ ไปใช้ในการเสียบยอดต้นที่มันเจริญพันธุ์แล้วนะครับกิ่งมันที่เจริญพันธุ์แล้วเท่านั้นครับที่จะทำเสียบยอดได้ อ่ะเห็นไหม ห้ามเดินผ่านนะครับเห็นไหม ปิดพื้นที่ครับ เห็นไหมนะครับเนี่ยฮะ ก็คือต้นทำในกระถางไว้เป็นต้นใช้ไว้กิ่งเพื่อเสียบยอดนะครับขายไหมครับขายครับมาซื้อเอาเลยครับ ราคามาว่ากันเอาเนาะ ทางนี้ไปลงตากนะครับ มาเรื่อยห้องน้ำนะครับเนี่ย ผ่านเรื่อยครับ โรงตากเมล็ดแห้งครับ เห็นไหม ไปตากเมล็ดแห้งช่วงนี้แดดดีครับเมล็ดแห้งคุณภาพ มานี่ก็ได้กินเมล็ดแห้งคุณภาพครับ นะครับมาชมตู่ & ธรรมทำโกโก้นะครับพาเที่ยวพาชมไทยคอฟฟี่โกโก้ครับสวัสดีครับพบกันหน้าครับ